สวัสดีทุกคนนะครับ ผม konata และในวันนี้นะครับ เราก็อยู่กันในเกม The Game of Life นะครับ เกมแห่งชีวิต เกมนี้นะครับ จะเป็นเกมเหมือนกับเกมกระดานนะผม เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็เลือกเส้นทางในการดำรงชีวิตของเรานะครับผม เดี๋ยวผมจะได้ให้ดูนะครับ นี่นะนี่คือตัวผมนะผมคือสีเหลืองนะผม ผมจะเลือกอะไรก่อนระหว่างไปทำงานเลยนะครับ หรือว่าจะเรียนก่อน ผมขอเลือกเป็น ขอเรียนก่อนแล้วกัน โอเคนะ ไป แล้วก็เราจะได้หมุนนะครับ เหมือนการทอยลูกเต๋าเนี่ย อันนี้เป็นการหมุนเลขนะครับ ว่าเราจะได้ลงช่องไหนนะครับ เดี๋ยวผมหมุนดูนะครับ นี่ไปเลย ในช่องที่6ครับผม ไป ตัวเราสีเหลืองนะครับมอเตอร์ไซค์นะครับ โอเค จบการศึกษาครับผม รวดเร็วจริงๆ เกมนี้ ครับผม ได้ปริญญาแล้วว่ะ นี่ เราจะได้ประมาณนี้นะครับ ได้หนังสือมานะครับ complete ละ โอเค เห็นไหม แล้วก็ถ้าเราได้อะไรแบบมันจะมีค่า3 status นะครับ4 status นะครับ ค่า4อย่างนะครับผม จะมีเงินนะครับ แล้วก็ความรัก แล้วก็ความรู้ แล้วก็ ทรัพย์สินนะครับผม ตอนนี้นะครับ ผมมีความรู้นะครับ มากกว่าของอื่นนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมก็จะได้มงกุฎมาสวมครับผม นี่มงลงครับ เรียบร้อย มา แล้วก็พอเรียนจบปุ๊บผมเลือกงานได้ผม จะเป็น Robot Engineer หรือว่าจะเป็น App Developer นะครับ ผมจะเลือกเป็น นี่ว่า Robot Engineer นะครับ จ่าย110ไม่พอวะต้องอันนี้ เสีย70ถ้าลง3ผมจะได้โบนัสนะผม ไป ถ้าหมุนลง3นะ ไม่ลงวะ ได้6ครับผม ไปต่อมา ได้รับเงินก้อนหนึ่งครับผม มาถึงตอนนี้ครับ ได้งานว่ะ เฮ้ยดีเลย หางานใหม่ หรือว่าจะอันนี้ เขียนงาน นี่เขียนนี่เลย ได้99ครับผม มา ต่อไป turn ของคนอื่นนะผม มาดูเขาจะเลือกอะไรก่อนนะครับ ระหว่างเขาเลือกทำงานเลยนะผม เขาจะเลือกได้นะครับ โอเคเขาเป็นเนี่ย เขาจะหมุนของเขาคือหมายเลข1นะครับ ถ้าเขาหมุนตกหมายเลข3ของผมนะครับ เขาก็จะเสียตังค์ให้ผมนะครับ นี่เขาตกหมายเลข1ของเขาเขาก็จะได้ตังค์นะครับผม ไปแล้วว่ะ action นะครับผม เขาจะเลือกอะไรนะครับ ระหว่างการแข่งเกมหรืออ๋อเขาเลือกเรียนกีตาร์ครับผม เสียค่าใช้จ่ายไป แล้วก็ได้ความรู้มา ต่อไปเคิร์ดครับผม สีน้ำเงิน คนนี้ก็เลือกทำงานก่อนครับผม ของเขาคือหมายเลข10นะผม ลงเหมือนผมครับลง6แต่เขาเลือกที่เส้นทางการทำงาน เขาก็จะได้เงินมาแล้วก็นี่มาถึงจุดจ็อบเลือกงานนะผมเลือกอะไรระหว่างเขียนข่าวอะคืออะไรเนี่ย Get Alice ต่อไปครับผม Arthur เขาเลือกเรียนนะผม โอเค นี่แกคิดจะเรียนตามฉันอย่างนั้นเหรอ โอ้โหได้2ครับผมคนนี้เรียนไม่จบนะครับ ก็ จะได้ action บางอย่างเขาจะเลือกอะไรระหว่าง เล่นเกมหรือว่าอ๋อเขาเลือกเล่นกีตาร์ครับผมเพื่อได้ความรู้มา2ฮะ รอบต่อไป ตาผมแล้ววะ โอเคมาเลย ผมอย่าตก1หรือ10นะครับไม่งั้นแล้วผมจะจ่ายตังค์ให้เขานะครับแต่ถ้าตก3ผมก็จะได้เงินนะครับ โอเค ตกดีหน่อยได้9ว่ะสวยเดินแบบเร็วๆครับผม ทีนี้ถึงข่าวเรื่องชีวิตคู่แล้ว ผมจะแต่งงานหรือผมยังโสดอยู่ ผมขอเลือกผมจะยังโสดก่อนแล้วกันนะครับผม เรายังไม่อยากแต่งครับไปเลย ได้5โอเคได้เงินมาครับ ทีนี้ถึงตาเขาครับผม เกมนี้นะครับการชนะนะครับอยู่ที่ว่า เขาจะเอา คะแนนของเราอะมารวมกันนะครับแล้วก็มาดูว่าคะแนนเราอะมากกว่ากันหรือเปล่านะครับนี่อย่างเขาได้มงกุฎไปแล้วครับผมเขายังของผมไปแล้ว นะเขามีมากกว่าผมอะผมมี2เขามี3เขาจะได้ไปนะครับ มงกุฎเพิ่มเงินเพิ่มแต้มประมาณ200-300แต้มนะครับผมซึ่งเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับการที่เราแบบมีมงกุฎไว้ในครอบครองนะครับคือสิ่งที่ดีนะครับผม เกมนี้เป็นเกมนับการนับแต้มนะครับ ดูดิ คนนี้ลง2ไปครับเขาเลือกที่จะแต่งงานนะผม ต่อไปของอาเธอร์ครับผม คนนี้ไม่เหลือตังค์แล้วนะ คือถ้าเขาตกอะไรที่แบบแย่ๆนี่คือเขาแบบเสียตังค์เลยนะนี่เขาได้เรียนละ เขาจบการศึกษาแล้วว่ะ ยินดีกับเขาครับผม ไม่มีใครมางานสักคนเลยเช็ดเค เขาจะเลือก เป็นแอป Developer นะครับหมายเลข5ได้เป็นเลข4ป่ะ ยังไม่รับตังค์นะครับโอเค เขาได้อะไร action เรียนกีตาร์หรือว่าจะอะไร ต้องเลือกนี้อยู่แล้วเพราะเขาไม่มีตังค์แล้วผม โอ้เขาได้มงกุฎไปแล้วครับ ตอนนี้ถึงตาเราที่จะต้องแย่งมงกุฎกลับมาคืนนะครับผม รอบต่อไปมาแล้ววะ ถึงคราวของ konata แล้ว โอเค อุ้ยอันตรายมากพวกเนี้ยต้องลง6 7อะไรพวกเนี้ย ลงอะไรวะเฮ้ยเสียกี่บาทวะเนี่ย เอือก ยังผมหมุนเบาเกินไปครับผม โอเค เอาอย่างนี้เฮ้ยลง3ของตัวเองครับผมได้เงินครับผมนี่ โอเคครับผมไป แล้วถึง action มาสิ เลือกอะไรดีระหว่างแข่งเกมกับผมขอเอาหมูแล้วกัน จะได้แบบได้มงกุฎนะครับ ใช่ไหมได้มงกุฎดิเพราะมันไม่มีใครนี่ไงได้แล้ว เกมนี้นะผมจะสะสม ความรู้กันแล้วกันนะครับเพราะว่า ตอนนี้ผมมีความรู้เยอะอยู่ แต่อันนี้เขานำผมไปแล้วนะ แต่ผมก็จะเก็บตังค์ด้วยครับผม คนนี้ก็แต่งงานนะผม ลง2ไปรับตังค์ครับชนไปทีนึง นี่ ลง5วะโบนัส โอ้ยอาเธอร์ได้ครับผมเห็นไหมครับเคิร์ด หรือคูดวะไม่รู้อะ ตอนนี้เขาแต่งงานนะผมเลือกคู่ครับผมเขาจะเลือกใคร นี่นะครับบทแต่งงานนะครับแต่ผมไม่ได้ครับผมโสดครับผม เลือกในเส้นทางที่ผมจะโสด นี่ครับจะมีโบนัสนะครับ สีดำกับสีแดงนะครับตามนี้ผมดำกับแดงเนี่ยถ้าเขาลงดำเขาจะได้ตังค์นะครับถ้าเขาลงแดงเขาจะได้น้อยเหมือนเดิมได้เงินเหมือนเดิมครับแต่น้อยมากนะผม อยู่ที่ตรงนี้แหละ ส่วนคนนี้มา ได้แดงโอ้เสียครับผม ไปแล้ววะ โอ้หัวใจโคตรเยอะเลยคนนี้ได้มงหัวใจไปแล้วผม ความสุขนะครับ happy ไปแล้วครับ แต่มงหมูนี่ไม่มีใครแย่งผมไปนะครับมงหมู เอาไปตาของอาเธอร์ครับผม ลง3เถอะโอ้โหเสียไปเนี่ยอาเธอร์โอนัสของอาเธอร์ อ๋ออาเธอร์เสียให้กับไอ้คูด แล้วก็เสียภาษีติดหนี้ครับผมติดหนี้ธนาคารด้วยกู้ยืมมา เอาละครับเขาจะเลือกเส้นทางไหนเส้นทางโสดเลยชวนคนนี้ เขาเดินตามรอยผมครับผม ได้2 ระหว่าง สะสมเกมกับโอ้โหเขานำผมแล้วป่ะ เฮ้ยหมูไปแล้วทุกคน เอาไงดีวะ จะแย่งหมูหรือความรู้ดี เอาทั้งสองอย่างเลยกันเลยกันแล้วที่เอาทั้งสองอย่างเลยกันแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะขอหมูกันมาก่อนนะครับ มา รอบต่อไปแล้วตาผมแล้ววะ อันตรายจริงๆนะเนี่ยไป เฮ้ยห้าของใครวะ ไอ้ห่าเสียไปเลย ไป เฮ้ยอุ้ยมันจะเสียภาษี ครับผม ไปคอนเสิร์ตเพื่อรับความรัก เพื่อรับความสุข ก็ไปดีวะไปคอนเสิร์ตเลย นี่ เสีย100จะเป็นไรไป โอ้ turn เราจบเร็วมากครับ โอ้โหไม่มีใครลงสามผมเลยวะ คนนี้ได้เวลาเลือกคู่แล้วผมเขาจะเลือกใครมานั้นโอ้เลือกผู้หญิงมา ไปเร็วๆเลยหนุ่ม เฮ้ยอ้าวอ๋ออันนี้ไม่นับนะครับ อันนี้เป็นแบบโบนัสเฉย โอ้โหใช่เขาจะเอาเงินจากเราคนละ10 บาทนะ ได้ 10,000 ดิ 10K โอ้ได้โบนัสด้วยวะ เขาจะเลือกอะไรเอ้ยคนนี้แบบความรู้แน่นจัดน่ะดูดิตามไม่ทันนะครับผมต้องเอามงหมูแล้วทุกคน อันนี้5อ่ะเฮ้ย ผมต้องเอามงหมูแล้ว นี่ลง8ว่ะไป ลงภาษีครับผม เสียไปครับอันนี้เปล่าๆนะครับปี้ๆเลย ต่อไปคุณอาเชอร์นะครับผม ลง5โบนัสตัวเองใช่ไหมเนี่ยโอ้คนนี้โชคดีจัดน่ะ ดูดิได้โบนัสตัวเองไป เฮ้ยเขาได้มงหมูนี่มา ใช่ฉันต้องแย่งเขาสินะโอ้ใจเขาเลือกนี่ปะเลือกความรู้อะ ผมจะแพ้ไม่ได้ทุกคน รอบต่อไปวะ ถึงคราผมแล้ว ตอนนี้เรายังต่ำเตี้ยเรียดินมากนะฮะ ดูดิ คือแต้มเราโคตรน้อยอะทุกคน กูลงภาษีเขาอีกแล้วโอ้โหอะไรครับเนี่ยไป10อะไรดี Family หรือซื้อบ้านเก็บหมูครับผมจะเก็บหมูทุกคน ไอ้เหี้ยกูเสียให้เขาอีกแล้ว ไอ้ห่าเอ้ย รับมาก่อน รับมาอีก เฮ้ยได้บ้านว่ะ จัดหน่อยดีวะ อูบ้านเอานี่ไป โอ้แพงจัดนะแพงจัดเลยอ่ะ อันนี้กัน เรียบร้อยผมซื้อบ้านมาแล้ววะ ได้มากี่หมูกันนะ ได้มา3หมูครับเอามงกลับมาคืน ถึงแล้วก็เสียตังค์ไป บู เหลือหนึ่งเหลือ55K วะ ลง3เธอเนี่ย ถ้าลง3ผมได้โบนัสเลยนะ แต่เขาไม่ลงไง คนนี้เลือกอะไรครับ เลือกหัวใจวะ โอ้โหเนี่ย ไม่เคยมีใครลงสามนะทุกคน คนนี้ไปนู่น Family ชัวร์เอ้า คนนี้มาซื้อบ้านเหมือนกันวะ เนี่ยขอตังค์บ้างเนี่ย เฮ้ยขอคืนบ้างดิวะ คุณเอาผมไปเยอะละ เขาได้ซื้อบ้านเลยวะ เฮ้ยของเขาราคา โอ้โหใกล้เคียงเราเลยวะเฮ้ย แม่งเอ้ย เขามีมงหัวใจอยู่นะครับต้องแย่งมาอันนี้3มงโอเค เราต้องหาความสุขในชีวิตบ้างนะครับทุกคนใน9คนนี้ไป จะเลือกอะไรครับผมระหว่างเป็นเอามาซื้อบ้านหมดเลยวะ Action คนนี้ เขาเลือกที่จะ ความรู้ครับผม รอบต่อไปครับผม เราต้องเอาหัวใจมาให้ได้นะผมทุกคนไม่งั้นผมแบบ สู้ใครไม่ได้นะดูสภาพแล้ว ยิ่งแต่ดวงไม่ค่อยดีด้วยหมุนลงแต่แบบของฝั่งตรงข้ามอ่ะ งี้ดีวะ ไปหน่อย เราจะเลือกอะไรระหว่าง เรียนออนไลน์หรือว่า กลับไปใช้ชีวิตเรียนออนไลน์นะผม ไอ้เหี้ยเหลือตัง 5K นี่จบการศึกษาอีกแล้ว เวนเอ้ย ไม่ค่อยมีตังค์ไว้ดิ ติดหนี้สักหน่อยเป็นไรไป ติดหนี้สักนิดจะเป็นไรไป ติดหนี้สักนิดจะเป็นไรไป มีตังอยู่ มีตังอยู่ โอเค มา action นะผม หัวใจ เล่นนี้ดี เอานี้ดิ เอาอะไรดีวะทุกคน หาเงินเลยอะไรดีอันนี้ดีกว่า หัวใจมา เอ้ยผม skip เขาได้นะครับพวกนี้เป็น bot นะครับ นี่อะ ไปเลย รีบเลือกเลยไอ้หนุ่ม เขาจะ เร็วเกินเร็วเกินเร็วเกิน ดีซูม โอเค ลบที่หนึ่ง โอ้โห เนี่ยผมจะเอาหัวใจมา อย่านะ เนี่ย เดี๋ยวนะเขาจะเลือก โอ้โห ไกลไปอีกแล้ววะ เร็วเลยเร็วเลย เนี่ย ที่ผมเปลี่ยนเป็น4มันลง3เฮ้ย เกินไป อะไรวะ โอ้โห อีกละ เพราะผมแพ้เขาแน่เลยวะ ไม่ดูเว้ย ไอ้พวกมีความรัก ฉันนี่มีชอบใจจริงๆเลย โอ้ยังจะเอาเงินกูไปอีก เร็วเร็วเลย ถึงคราวผมแล้ววะ เฮ้ย มา action หน่อย action Sell your house ขอนี่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมขอข้ามพวกนี้เร็วๆเลยนะ คืออะไรวะ อ๋อ ถ้าผมชนะ ก็คือผมจะได้เงินเขาครับ นี่ดิ ชนะแล้ว ไอ้เหี้ยกูเสือกแพ้โอ้โห ไอ้สัส อะไรวะเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยดวงโคตรไม่มาเลยครับทุกคน เกินไป อะไรวะ งงเลย แม่งเอ้ย โอ้โห ดูดิ เขาโคตรรวยเลยแบบ มีตรงมีตังกันอย่างดี ไปเลย โอ้ย กดเร็วเกินไป เร็วเลยนุ่ม อะไรวะ ไม่ได้เลยวะ โอ้เดินเร็วเกินอ่ะผมเดินเร็วเกินอ่ะ จะเลือกทางเสี่ยงหรือทาง safe ตอนนี้กูก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วมันก็ต้องเสี่ยงเดี๋ยวไอ้นุ่ม อย่าบอกนะว่า ไอ้เอ้ยโอ้จะเอาทุกอย่างอย่างกูไม่ได้ไอ้สัส ดวงไม่มาเลยครับทุกคนมีแต่เสียกับเสีย แม่งเอ้ยเกมนี้เป็นถือว่าเป็นเกมวัดดวงสุดๆเลยนะจริงๆ ไปเร็วๆอะไรวะ โอ้ ดูเขาดิดูแต่ละคนนี่แม่งยังรวย ของยังมี โอ้ได้ของดีด้วย ดูดิ โอ้ได้ของดีด้วยไอ้เชี่ย แม่งอย่างดวงอ่ะจริงไอ้ซาดกูคนไม่มีดวงจะเอาอะไรไปสู้เขาวะ โอ้โหคนโคตรรวยเชี่ยจริง คนนี้ โคตรรวยถ้วยครับผม โอ้ได้สี่ เฮ้ยมีคนต่ำกว่าผมปะ เออ อันที่สองเว้ย ได้มาอย่างน้อยก็ได้มาอยู่ โอ้โหนี่แม่งยังโหดอะยังโหดจัดอะ จริง คือตอนนี้ผมไม่มีอะไรไปทุกคน แม่งเอ้ย ให้มันเละไปให้หมด โอ้โหถึงบั้นปลายแล้ววะกูไม่มีอะไรเลย ชีวิตไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยวะ อะไรดีวะ นี่ก็เท่ากับเขาอะขอหน่อย เออ มาดิ ดวงไม่ค่อยมาทุกคน โอ้ยนี่แม่งได้บ้านอีกแล้ว ไอ้เชี่ยเอ้ย ไป ไปเลยมึง อะไรวะไม่มีใครหมุนตกลงสีบ้างเลยเหรอวะแบบให้ตังค์ผมอย่างเงี้ย โอ้โหเชี่ย คนนี้ชนะผมว่าคนนี้ชนะจริง กูไม่เหลือเชี่ยชีวิต ตกภาษีเขาอีกตกภาษีเขาอีกแม่งเอ้ยคนอื่นเขาไม่เคยตกของกูเลยกูนี่ตกของเขาดีจังเลย มันไปชีวิตกูแล้วอะได้รับเงินเดือน เยอะ บ้าน มีโอกาสได้ของแพงด้วย โอ้โหได้ครึ่งหนึ่งต่ำนี่คือต่ำสุดปะเนี่ยมีแพงกว่านี้ไหมเนี่ยอยากรู้ว่า โอเคเอานี้ดีกว่า มา ถ้าได้สีดำผมจะได้หมูได้อะไรมานะครับ ได้อยู่เว้ย หมูมาหมูมา ขอหมูขอหมู ไปเลยไปเร็วๆเลย พวกนี้ยังแข่งกันอยู่นะครับกูจบนานแล้ว กูจบแบบไม่มีอะไรแล้วชีวิต บั้นปลายชีวิตที่เศร้า ดูดิพวกนี้เขาแบบหาโอ้โห โอ้โหนี่แบบไอ้เชี่ยมันเกินไปแล้ว จริง8 อันอะ เอาไง โอ้มีคนเลือกทาง safe ไปเลย ดูดิเขาไม่ตกสีนะทุกคน คือแบบกูไม่ได้ตังค์แบบชดเชยชีวิตเลย อันนี้นะ เสียมันกูซะ นี่นะมึง รู้ไว้ด้วย สีดำ สีดำ โอ้ย แม่งเอ้ย ไปเร็วๆ ทำอะไรกูอีก แข่งกับใคร เสียตังค์เขาฟรีซะมึง โอ้ยเนี่ยไอ้นี่มันเก่งว่ะไอ้อาเธอร์เนี่ย เป็นบอทนะครับเป็นบอทนะผมบอกกับมันเป็นบอทนะครับ ทำไมเล่นดีกว่ากูอีก ตอนนี้ผมไม่มีนะครับเลข4ผมหายไปแล้วเจออีก เจอไปอีก เงินหายเงินหล่น ตาผมแล้ววะ สีดำ โอ้ มึงก็บ้าเกินไป อะไรมันเนี่ย ครั้งต่อไปเดี๋ยวผมจะขอแบบ หมุนช้าๆนะทุกคน เราหมุนช้าๆดูบ้าง โอ้โหแม่ง จะถึงบ้านปลายหมดแล้ววะ ไปเลยมึง โอ้โห มันจะเอาไงอะ โอ้โหแม่งดวงจีจัดเลย มาตากูบ้าง มันจะช้าครับ นี่หัวใจไปอีก เฮ้ยได้มงกุฎ2 มงว่ะได้2 มงได้2 มง มี2 มง ทุกคน มี2 มง เดี๋ยวโดนแย่งเดี๋ยวโดนแย่งจริงเดี๋ยวโดนแย่ง ไป มา ถึงบั้นปลายชีวิตแล้ว มึงมาเจอกัน โอ้โหโคตรดวงดีไอ้เหี้ย จบแล้วครับผม เฮ้ย ใครชนะวะทำไมมันคิดอาชีพไม่รู้ผม จำนวนเงินนะผมมาดูกันโอ้ยคิดดูโคตรเยอะ800วันนี้ผม800แต้มนะครับ หัวใจครับผม โอ้โหนี่ครับที่หนึ่ง เฮ้ย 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 <laughs> Winner winner โอ้ยัง อันนี้ภาษีติดภาษี ชนะ ผมชนะได้ยังไง What the fuck งงแบบงงๆเฮ้ยเพราะว่ามีมงกุฎยังไงล่ะเอ้ย ขอเสียงหนะครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับผมมาแล้วผม เย้ konata ครับผมโนหนึ่ง แห่งวงการ ไลฟ์ วงการชีวิต โอเคครับสำหรับเกม The Game of Life นะครับภาค 2 ก็ประมาณนี้นะครับผมในการเล่นนะครับผมว่าสนุกมากนะครับเล่นเกมแบบนี้ผ่อนคลายแล้วก็มีโมโหนิดหน่อยนะครับโอเคครับผมเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมช่อง konata ของเราครับจะได้ ยิ่งใหญ่ยิ่งยืนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมถึงจะไม่ค่อยดีก็เถอะครับผมเอาละฮะ ก็ขอกำลังแรงกำลังใจนะครับทำทุกอย่างคนเดียวนะครับ ก็เป็นคนที่ไม่ได้เก่งอะไรนะครับผมเพราะฉะนั้นตัดต่อคลิปหรือทำอะไรออกมาอาจจะดูไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็อยากให้ทุกคนนะครับ เอาผมไปในอ้อมใจหน่อยนะครับผมแล้วก็กดติดตามกดถูกใจมาดูคลิปกันนิดๆหน่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับยังไงผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันคราวหน้าครับผม จะเลือกทางเสี่ยงหรือทาง safe ตอนนี้กูก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วมันก็ต้องเสี่ยงเดี๋ยวไอ้นุ่ม อย่าบอกนะว่า ไอ้เอ้ยโอ้